วิธีที่ ห้า การออกกำลังกายและการใช้ชีวิตประจำวัน จอยแนะนำนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยเราควรทำในตอนเช้า เพราะว่าเราจะได้รับวิตามินดีจากแสงแดดอ่อนๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีก็ได้ ช่วงที่ออกจากบ้านนะคะ เราควรต้องมีกันแดดไว้นะคะ และกันแดดที่ใช้เนี่ยต้องแยกกันระหว่างหน้ากับตัว เพราะว่าผิวเนี่ยการตอบสนองอ่ะไม่เหมือนกันนะคะ กันแดดที่ใช้เนี่ยควรจะเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก และที่สำคัญคือเราต้องเลือกส่วน ส่วนผสมที่กันแดดไม่มีน้ำหอม ซึ่งมัน ปลอดภัยในการแพ้นะคะ สามารถสั่งซื้อกันในเพจได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเจอแดดจัดๆมากๆเนี่ยสิ่งที่นอกเหนือจากกันแดดนั้นเนี่ยก็มีพวกร่มหมวกเสื้อคลุมติดตัวไว้นะคะ เพื่อปกป้องผิวรอยด่างขาวไม่ให้โดนกระตุ้นมากขึ้นจากแสงแดดค่ะ จากการที่จอยดูแลคนไข้โรคด่างขาวมากกว่า ห้า ปีนะคะ ถึงว่าเพจเราเนี่ยจะเปิดมา สาม ปีแล้วก็ตามนะคะ แต่ก่อนหน้านี้จอยได้ดูแลคนไข้ได้กลุ่มนี้มาตลอดค่ะ รวมแล้วประมาณ ห้า ปีนะคะทีนี้เนี่ยจอยจะบอกว่าโรคด่างขาวเนี่ยไม่มีทางลัดในการหายนะคะ การฉีดยาหรือการใช้ยาแค่เดือนสองเดือนเนี่ยไม่ใช่นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่า ห้า วิธีที่จอยแนะนำไปเนี่ยควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ห้า วิธีนี้นะคะ จะช่วยทำให้รอยด่างขาวของคุณดีขึ้นและหยุดลุกลามได้ ตอนนี้จอยเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อมาอีกสองทางนะคะ ก็คือใน Shopee และ Lazada ส่วนคนที่กังวลใจว่าจะไปสั่งใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยไม่ต้องกังวลใจนะคะ ว่าจะไม่ได้คุยกับจอย สามารถ inbox เข้ามาปรึกษาจอยในเพจก่อนได้เลยนะคะ แล้วค่อยไปสั่งก็ได้ค่ะ แล้วอยากจะซื้อผ่านช่องทาง Shopee หรือ Lazada เนี่ยจอยจะส่งลิงก์ให้อีกทีค่ะ จอยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็นด่างขาวนะคะ โรคนี้เราต้องใจเย็นๆในการรักษาและที่สำคัญ ห้า วิธีเราต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจไม่เครียดนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพดีขึ้นค่ะ